สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Change เปลี่ยนเพื่อเริ่มต้น ประเด็นที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา Anti Corruption Education ค่ะ หลักสูตรดังกล่าวนะคะ มีเนื้อหาอย่างไรบ้าง และได้เข้าไปสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระยะที่ สาม อย่างไร วันนี้ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ท่านอุทิศบัวศรีมาให้คำตอบกับเราค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ทางรายการเชนและทีมงานทุกท่านนะคะ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ท่านอุทิศบัวศรีได้ให้เกียรติกับทางรายการเสมอมานะคะ ประเด็นที่เราเคยพูดคุยกันไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเรื่องของการประเมินผล ไอ ที เอ แล้วก็เรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนต่างๆ แต่วันนี้จะแตกต่างออกไปนะคะ เพราะว่าเราจะพูดคุยกันในประเด็นของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาค่ะหลักสูตรดังกล่าวนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร อยากให้ท่านรองเลขาธิการได้ให้ความรู้กับพวกเราค่ะ
ครับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาซึ่งชื่อภาษาอังกฤษว่า Anti Corruption Education นะครับมีที่มาที่ไปก็คือสืบเนื่องจากยุทธศาสตร์ชาติระยะที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมี หก ยุทธศาสตร์นะครับ ยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือยุทธศาสตร์แรกยุทธศาสตร์ที่หนึ่งสร้างสังคมที่ไม่ทนทุจริต สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตเนี่ยซึ่งมี สี่ กลยุทธ์ย่อย กลยุทธ์แรกก็คือเรื่องการปรับฐานคิดคนทุกช่วงวัยนะครับให้สามารถแยกประโยชน์ส่วนรวมส่วนตัวได้นะครับ กลยุทธ์ที่สองก็คือการกล่อมเกลาทางสังคมนะครับให้มี เป็นคนดีนะครับ กลยุทธ์สามก็คือเรื่อง ของการประยุกต์หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะครับและกลยุทธ์ที่สี่ก็คือเสริมพลังพลังการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต จากสี่กลยุทธ์นี้นะการที่เราจะสื่อออกไปเนี่ยมันก็ต้องมีเครื่องมือเครื่องมือที่สำคัญก็คือตัวเนื้อหาเนี่ย ทางคณะกรรมการปปช.ท่านก็ได้ ตั้งคณะอนุการนะซึ่งมีท่านรองศาสตราจารย์ดรมณีที่ปรึกษาประธานกรรมการปปช.นะครับเป็นประธานอนุการและผู้ทรงคุณวุฒิหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาจัดทำหลักสูตรนะครับ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเนี่ยมีทั้งหมดห้าหลักสูตรย่อยนะครับ หลักสูตรแรกก็เป็นหลักสูตรขั้นพื้นฐานที่ใช้สำหรับชั้นอนุบาล จนถึงมัธยมปลายนะครับ หลักสูตรที่สองก็คือหลักสูตรอุดมศึกษาก็ใช้ในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะครับ หลักสูตรที่สามก็เป็นหลักสูตรกลุ่มทหารและตำรวจอันนี้เป็นเป็นข้าราชการที่มีลักษณะพิเศษนะฮะก็คือทหารตำรวจกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ก็คือหลักสูตรแนวทางการรับราชการซึ่งเป็นหลักสูตรของข้าราชการหรือพนักงานฝ่ายพลเรือนนะฮะ แล้วหลักสูตรที่ห้าก็คือหลักสูตรที่ โค้ชนะหลักสูตรโค้ชเนี่ย เพื่อการต่อต้านการทุจริตเนี่ยที่จะนำไปใช้กับภาคประชาชนในการที่จะตั้ง เป็นกลุ่มเป็นชมรมอะไรต่างๆเนี่ยมีทั้งหมดห้าหลักสูตรครอบคลุมกับ ประชากรไทยทุกช่วงอายุนะฮะ คณะกรรมการปปช.ได้เสนอหลักสูตรนี้ต่อคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ให้เห็นชอบและก็ให้หน่วยงานต่างๆไปใช้โดยเฉพาะหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่จะต้องสอนแต่อนุบาลครอบคลุม นะโดยเฉพาะสพทมีโรงเรียนถึง สามหมื่น โรงครอบคลุมเด็กถึง สิบเจ็ด ล้านนี่นะครับ ก็นำไปใช้ปีหนึ่งก็มีการประเมินปีใช้ไปสักปี หกสอง นะครับก็มีการประเมิน ซึ่งแนวทางการนำไปใช้เนี่ยเราให้อิสระครูผู้สอนหรือสถานศึกษาจัดไว้หลายวิธีตั้งหกวิธีตั้งแต่การเปิดเป็นวิชาเพิ่มเติม การ เปิดเป็นบูรณาการการเปิดเป็นกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งหลากหลายมากเราก็หาผลสรุปว่าทั้งหกวิธีวิธีใดได้ผลมากที่สุดก็กลายเป็นว่าเป็นวิธีจะต้องเป็นเปิดวิชาเพิ่มเติมคือเป็นวิชาบังคับมีหน่วยกิต คณะกรรมการปปช.ก็ได้ประมวลผล การทำงานทั้งห้าหลักสูตรนะครับข้อดีข้อเสียแล้วก็ข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีนะฮะก็มีมติเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับว่า ในหลักสูตรขั้นพื้นฐานเนี่ย ก็ให้เป็นไปตามข้อเสนอของคณะกรรมการปปช.คือเด็กทุกคนจะต้อง ได้เรียนวิชานี้โดยเปิดเป็นวิชาเพิ่มเติมนะฮะนะอันนี้ก็คือ หลักสูตรนี้ก็จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็จะมีการประเมินผล นะพฤติกรรมของเด็กเยาวชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไป
ค่ะ
อันนี้คือที่มาที่ไปของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาที่มีการใช้อยู่ในขณะนี้นะครับ
ค่ะ นอกเหนือจากการได้นำหลักสูตรเข้าไปสู่ในระบบของการศึกษาส่วนของโรงเรียนตั้งแต่ชั้นประถมวัยจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาอุดมศึกษาแล้ว เรายังได้ใช้กลไกการศึกษาด้านอื่นๆที่จะมาช่วยสนับสนุนในส่วนของหลักสูตรนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับอย่างเช่นการฝึกอบรมข้าราชการใหม่อย่างเงี้ยก็ต้องไปบรรจุนะเป็นแนวทางรับราชการ
ค่ะ
การบรรจุใหม่การเลื่อนระดับหรือหลักสูตรทหารตำรวจก็ไปบรรจุ
ค่ะ
คือทุกคนจะได้เรียน เนื้อหาสี่เรื่องในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานี่ที่เหมือนกันหมดนะครับก็เข้มข้นไปตามช่วงอายุช่วงวัยเรื่องแรกที่จะเรียนก็คือเรื่องการแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมนะครับเหมือนเราฝังระบบดิจิทัลลงนะฮะให้มีคิดวิเคราะห์เป็น ให้ยึดประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์ของคนอื่นเป็นลำดับหนึ่งประโยชน์ตัวเองเป็นลำดับสองเป็นเบื้องแรก เนื้อหาที่สองนะฮะวิชาที่สองก็คือเรื่องความอายนะฮะความอายที่จะทำความชั่วหรือทำบาปเนี่ยนะครับก็เป็นเนื้อหาที่สองแต่มันต้องสืบเนื่องมาจากว่าคนจะอายได้จะต้องคิดเป็นนะครับ ส่วนเนื้อหาที่สามก็เป็นเรื่อง สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตก็จะให้รู้ว่าการดำรงชีวิตเนี่ยด้วยความพอเพียงนะคือความสุขของแท้จริงไม่ใช่ความร่ำรวยหรืออะไรต่างๆนะฮะ อันที่สี่ก็คือเป็นหน้าที่ของพลเมืองนะของประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยที่จะเข้ามามีส่วนร่วมซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบ นะครับวงเล็บสิบนะครับเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและเป็นหน้าที่ของรัฐตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบสาม ที่จะให้ความรู้แก่ประชาชนเหล่านี้ ก็เป็นกฎหมายปปชด้วยในมาตรา สามสิบสาม นะในมาตรา สามสิบสาม ก็จะมีคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนและหน่วยงานของรัฐเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือคณะกรรมการสปท ซึ่ง กฎหมายได้มีกำหนดให้ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยกรรมการในการขับเคลื่อนเรื่องนี้เพราะฉะนั้นกลไกต่างๆนี้นะครับนอกจากกลุ่มเด็กเยาวชนที่จะเรียนในระบบแล้วในการฝึกอบรมต่างๆหรือแม้กระทั่งการที่จะให้ความรู้กับกลุ่มบุคคลเช่นกลุ่มสตรองอย่างเงี้ยก็จะต้องนำหลักสูตรนี้ไปใช้ด้วยเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้จะเป็นพื้นฐานในการที่จะนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจที่จะนำไปสู่การดำเนินกิจกรรมต่างๆต่อไปครับ
ค่ะ และแม้กระทั่งตอนนี้ก็ทราบมาว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ก็ได้รับในเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานำไปใช้ด้วย ไม่ทราบว่าส่วนนี้นี่มีการนำไปใช้อย่างไรคะ
คือเรามองว่านะครับในการขับเคลื่อนเนี่ยฮะ ในลำพัง โรงเรียนเนี่ยก็เป็นของครูแต่เรื่องนี้มันจะมีความสัมพันธ์ทั้งทั้งบ้านวัดโรงเรียนนะฮะบวรเนี่ยนะครับ ทางคณะกรรมการก็เล็งเห็นความสำคัญนะฮะก็เลยได้เสนอเรื่องต่อมหาเถรสมาคมนะครับซึ่งมหาเถรสมาคมเนี่ยโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานเนี่ยนะครับก็มีมตินะเมื่อครั้งครั้งที่เก้านะฮะ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสามมติที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยสิบสามวันที่สิบสองนะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ย มีมติเห็นชอบให้ทางองค์คณะปกครองสงฆ์เนี่ยนะฮะเข้ามาสนับสนุนในการที่จะประยุกต์หลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาเนี่ยในการช่วยขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยผ่านหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานี่แหละนะครับ โดยเราจะมีการประชุมครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่จะถึงนี้ ที่วัดประยูรวงศาวาสนะฮะที่ฝั่งธนนี่นะครับซึ่งมีพระพรหมบัณฑิตกรรมการเถรสมาคมเนี่ยท่านเป็นประธานอนุกรรมการในการที่จะทำเนื้อหาแผนงานตรงนี้นะฮะ หลังจากที่เราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยก็จะมีการกระจายไปตาม เขตการปกครองคณะสงฆ์ทำความเข้าใจตั้งแต่เข้าคณะหนใหญ่ทั้งคณะหนกลางเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ลงไปถึงระดับเจ้าอาวาสวัดนะฮะ ก็จะมีการให้ความถวายความรู้พระนะฮะว่า หลักการนะสี่วิชาเนี่ยนะครับในหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาตั้งแต่การแยกแยะประโยชน์ส่วนบุคคลประโยชน์ส่วนรวมความอายสตรองจิตพอเพียงรวมถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนนี่นะครับ จะใช้หลักธรรมคำสอนข้อใดของพระเจ้าเนี่ยนะมาสนับสนุนให้มี ความที่เกิดความตระหนักภายในจิตใจมากขึ้นแทนที่จะเป็นในทางโลกอย่างเดียวเราจะเดินคู่กันครับอันนี้ก็ทางมหาเถรสมาคมเนี่ยครับก็ให้ความกรุณากับคณะกรรมการปปช.และสำนักงานปปช.ที่จะชุกร่วมขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาโดยใช้หลักธรรมคำสอนของทางพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้สนับสนุนด้วยครับ
ค่ะ ซึ่งก็ใกล้ชิดกับประชาชนที่อยู่ตามภูมิภาคตาม
ใช่ครับ
ตำบลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเทศกาลใดๆประชาชนก็มักจะเข้าวัดทำบุญ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็หลักสูตรนี้ไม่ได้อยู่แค่ในรั้วของโรงเรียนหรือว่าสถานที่การอบรมแล้วนะคะก็เข้าถึงแหล่งชุมชนเข้าถึงชาวบ้านอย่างแท้จริง
ครับผม ครับ
อยากจะถามท่านรองค่ะว่าท่านมองว่าปัจจัยที่จะช่วยให้การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาที่เรากำลังพูดคุยกันตอนนี้ค่ะปัจจัยใดคะที่จะสามารถช่วยให้หลักสูตรนี้ประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
คือ หลักสูตรนี้ทำเสร็จเนี่ยก็เป็นในช่วงที่มีการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีพอดีนะครับนะก็มีการแล้วก็นอกจากนั้นเพิ่งเป็นแผนระดับหนึ่ง แผนแม่บท ที่ ยี่สิบเอ็ด การต่อต้านการทุจริตเป็นแผนระดับสองนะครับนะที่จะใช้กำหนดแนวทางไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เช่นเดียวกัน แล้วสำนักงานปปช.ก็ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีให้เป็นเจ้าภาพในการขับเคลื่อนแผนแม่บทตรงนี้นะฮะ หลักสูตรการต้านทุจริตศึกษาเนี่ยหลักสูตรต้านทุจริตศึกษานี่นะฮะก็จะเป็น เครื่องมือหนึ่งในการที่จะทำให้ยุทธศาสตร์ชาตินั้นเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนถ้ามีความเข้าใจความรู้นะก็อยากจะทำความดีกันเท่านั้นแหละเพราะถ้าทำความไม่ดีแล้วมันก็จะเกิดปัญหามีทุกข์ใช่ไหมฮะในในตรงนี้เรื่องแรกก็ปัจจัยความสำเร็จก็คือสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินะจริงๆเราทำก่อนยุทธศาสตร์ชาติจะออกอันดับสองก็คือในเรื่อง ในการอันนี้เป็นแผนงานที่นี้แผนเงินก็คือ สำนักงานปปช.ก็ได้ร่วมหมายจากคณะรัฐมนตรีเช่นเดียวกันนะครับในการให้เป็นเจ้าภาพในการ ทำงบประมาณแบบบูรณาการอันนี้คือแผนเงินหน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงกรมกรมการปกครองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทยทั้งหลายทั้งปวงที่จะทำในเรื่องนี้เนี่ยร่วมกันทำเนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวกันปปช.เป็นเจ้าภาพเราก็จะใช้หลักสูตรนี้นะครับ มีมติไปทุกแห่งว่าต้องใช้หลักสูตรนี้เป็นแนวทางทั้งหมดให้ทิศทางให้เป็นแนวทางเดียวกันนี่คือปัจจัยสำเร็จที่ปปช.ได้รับบทบาท ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพแผนงานก็คือแผนขับเคลื่อนแผนแม่บทแผนเงินคือขับเคลื่อนแผนบูรณาการนะที่เป็นแผนงบประมาณนะครับ แล้วก็เราก็มีคณะกรรมการส่งเสริมและสนับสนุนประชาชนในการมีส่วนร่วมหรือคณะกรรมการสวทเนี่ยตั้งโดยคณะกรรมการปปชเนี่ยนะครับตามกฎหมายมาตราสามสิบสามเนี่ยก็จะเป็นกลไกในการมีส่วนร่วมนะฮะ ตามแผนนี้เราจะมีการประเมินพฤติกรรมเด็กทุกปีใส่ความรู้แล้วพฤติกรรมจะเป็นอย่างไรซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่เราจะเริ่มประเมินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปี สองพันห้า ร้อยแปดสิบ สิ่งเหล่านี้หน่วยงานต่างๆนะฮะมันเป็นกฎหมายเป็นยุทธศาสตร์และเป็นอำนาจที่ตามกฎหมายของปปช.ที่ดำเนินการอยู่แล้วเราเราก็มีประสบการณ์นะฮะดูจากต่างประเทศดูหลักการที่ถูกต้องแล้วมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยความสำเร็จที่คิดว่าจะส่งเสริมงานของเราในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาเนี่ย ให้ไป ส่งเสริมให้ประเทศเราก้าวข้ามปัญหาการทุจริตได้ครับ
สุดท้ายค่ะ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ท่านมีโครงการหรือว่ากิจกรรมอะไรที่อยากจะฝากถึงประชาชนที่กำลังรับชมอยู่คะ
สิ่งที่ปปช.ทำทุกปีก็คือในเรื่องประเมินระดับคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จะประกาศในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะฮะที่สำนักงานปปช.ก็ แปดพันสามร้อยสาม หน่วยเนี่ย ก็จะให้ภาคประชาชนภาคภาคผู้ไปขอรับบริการจากหน่วยงานของรัฐประเมินอันนี้ก็ขอความร่วมมือนะครับเราจะมีการประเมินทุกปีเดี๋ยวจะประกาศเป็นช่วงๆไปนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของช่วงเดือนเมษายน เมษาพฤษภามิถุนาในช่วงนี้แต่ปีนี้พยายามที่จะเร่งรัดให้เร็วขึ้น ก็อยากจะให้ช่วยมาเป็นกระจกสะท้อนนะฮะเวลาร่วมกัน ประเมินหน่วยงานของรัฐเพื่อจะให้มีบริการที่ดีขึ้นลดปัญหาการทุจริตอันนี้ก็สิ่งที่หนึ่งที่อยากจะให้ร่วมกันทำในทุกๆปี อันที่สองก็คือเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะฮะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบวงเล็บสิบนะฮะว่า เราจะต้องไม่ส่งเสริมและสนับสนุนให้ใครทุจริตนะฮะให้ใครผู้ใดทุจริตและพบทุจริตแล้วจะต้องมีส่วนร่วม ถ้าพบปัญหาการทุจริตนะฮะหรือสงสัย มีเหตุแนวโน้มทุจริตก็ ขอความร่วมมือในการ watch and voice นะฮะเฝ้าจับตาแล้วก็แจ้งเบาะแสมาที่สำนักงานปปชนะครับทั้งหลายวิธีการทั้งทั้งผ่านเว็บไซต์นะฮะสำนักงานปปชนะครับหรือว่าสายด่วนหนึ่งสองศูนย์ห้าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะร่วมกันทุกคนประการสำคัญก็คือตัวเราเองนั้นก็อย่าไปทำทุจริตซะเองนะครับหรือไปส่งเสริมหรือไปร่วมมือกับคนทุจริตอันนี้เราถึงจะช่วยปัญหาที่ประเทศเราประสบมาอย่างยาวนานและก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ไปได้ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้รับข้อมูลความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษากันไปแล้วนะคะ ฝากคุณผู้ชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งช่อง YouTube Channel สำนักงานปปช.นะคะ และอย่าลืมค่ะ Facebook Fanpage สำนักงานปปช.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะคะ เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ รายการเชนหมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ